สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักรายธาตุให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ เป็นธาตุสุดท้ายสำหรับรอบนี้นะคะ คือวันที่ 16-31 มีนาคม 65 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวธาตุน้ำความรักของคุณทุกสถานะจะเป็นยังไงบ้างเนอะ ข้างหน้าค่ะมีไพ่3สำรับเหมือนเดิมเราต้องอธิบายให้ฟังก่อนเพราะว่าหลายๆคนบางทีมาดูแล้วอยากรู้ว่าไพ่คืออะไรบ้างเนอะก็จะมีไพ่ Love Story Oracle ค่ะไพ่สุขีนะ แล้วก็ไพ่ทาโร่ปกติที่เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนอะซึ่งเป็นเมนหลักของการทำนายอยู่แล้วเนอะไพ่ทาโร่รอบนี้เราจะใช้ Golden Thread Tarot ค่ะเพิ่งได้มาเนอะแล้วก็ทำรีวิวไว้แล้วใครสนใจก็ตามลิงก์ไปดูรีวิวได้นะช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูใหม่นะขออธิบายนิดนึงค่ะการแบ่งวันที่ราศีแบบสากลจะไม่ตรงกับของไทยนะเพราะฉะนั้นลองดูก่อนค่ะว่าราศีธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกมีนเนี่ยตามวันที่ของสากลคือวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่สามารถดูได้ที่ใต้คลิปค่ะมีระบุเอาไว้เนาะถ้าเกิดดูแล้วเอ้ยทำไมวันที่ของเรามันไม่ได้อยู่ในราศีนี้แปลว่าที่คุณทราบเป็นแบบไทยเนาะแต่ช่องของเปิ้ลเป็นแบบสากลแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนราศีธาตุน้ำถึงแม้ว่าจะเป็นการแบ่งแบบไทยก็ตามเนาะแล้วมาดูแล้วรู้สึกว่ามันมีความแม่นยำก็สามารถดูได้เพราะคลิปแบบนี้ทำให้กับคนหมู่มากเนอะคนแบบเยอะมากที่เข้ามาดูเพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ไม่ต้อง take serious ค่ะถ้าฟังแล้วตรงก็เอาแนวทางไปปรับใช้ถ้าฟังแล้วไม่ตรงก็ทิ้งไว้แล้วลองไปดูธาตุอื่นได้นะคะลองไปดูแบบสากลดูก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเน้นย้ำนะหรือว่าแนะนำเนี่ยเปิ้ลอยากจะให้ดูแบบลัคนามากกว่าลัคนาแบบไทยกับสากลก็แบ่งวันที่ไม่ตรงกันใครทราบลัคนามาไม่แน่ใจว่าเป็นไทยหรือสากลเช็คอีกทีหนึ่งส่วนใครไม่รู้จักลัคนาเลยตามลิงก์ไปหาได้นะคะวิธีหาลัคนาเนี่ยต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆถ้ารู้ไปเน้นลัคนาเปิ้ลคิดว่าแม่นยำมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกเอ้ยเราไม่รู้เวลาเกิดเป๊ะๆอ่ะก็ไม่เป็นไรยึดวันที่เกิดก็ได้เช่นกันอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คนธาตุน้ำค่ะรอบนี้นะ 16-31 มีนาคม 65 ค่ะความรักของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนเนอะจะเป็นยังไงบ้างเอาพลังงาน energy รวมๆในช่วงนี้ก่อนของคนธาตุน้ำนะจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุน้ำนะคะ energy รวมๆจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะคนธาตุน้ำเป็นยังไงเอ่ย ปึ้ง ประสบการณ์ที่ดีช่วงนี้คุณอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะใครที่เป็นคนโสดคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่เจอคนใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่และก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะขอให้คุณเปิดใจนะคุณอาจจะได้เจอคนที่เป็นมิตรภาพสิ่งดีๆเข้ามาอาจจะเจอคนใหม่คนดีๆก็ได้เหมือนกันหรือสิ่งที่คุณเจออยู่นะตอนนี้นะให้คุณเรียนรู้ค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีเนอะประสบการณ์ที่ดีเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นประสบการณ์ที่แบบ เขาเรียกนะถูกใจคุณอย่างเดียวสมหวังอย่างเดียว แต่ว่าความรักที่เข้ามาบางคนอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เหมือนเจ็บปวดหรือว่าเสียใจก็ตาม ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ รู้จักความรัก รู้จักว่าความผิดหวังคืออะไร คนนี้เข้ามาสอนคุณในเรื่องใดๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตของคุณเช่นกันเนาะ คนมีคู่หรือว่ามีความสัมพันธ์สถานะเหมือนกันเนาะ ก็คิดว่าสิ่งที่คุณเจออยู่หรือว่าเดี๋ยวมันจะมีการเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีของคุณนั่นเองนะ เดี๋ยวเราดูค่ะว่าใบนี้จะไปลิงก์กับสถานะของคุณยังไงบ้าง เริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยขอเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยนะ คนโสดค่ะ คนโสดของช่องเปิ้ลนะคือจะแบบโสดสนิทเลยไม่มีใครคุยเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเพิ่งเริ่มคุยหรือว่าแอบชอบใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถือว่าสถานะโสดเหมือนกันสามารถดูได้ค่ะ คนโสดธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ความรักในช่วง 16-31 มีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง 5 ใบมา เริ่มต้นกันเลย คิงถือเหรียญ โอเค 4 เหรียญสนใจมุ่งมั่นในเรื่องการเงินหรือเปล่า 2 ถ้วย ว้าว คนโสดเจอแน่ๆ Temperance เป็นชาวต่างชาติหรือว่าเกิดจากการเดินทางนะคะ แล้วก็ King ถือดาบ ว้าว ใต้สำรับเป็นเด็กถือไม้ อาจจะเด็กกว่าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้นะ มี energy ได้หลากหลายเลยค่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตของเราไปนะ คุณอาจจะเหมือนแบบทำงานหาเงินโฟกัสในเรื่องการงานการเงินก็ได้ อย่างที่บอกว่าประสบการณ์ที่ดีของคนโสด คือคุณอาจจะได้ไปเริ่มต้นทำอะไรมุ่งมั่นทำงานหาเงิน แต่ในระหว่างที่คุณมุ่งมั่นหาเงินไปเนี่ย คุณไม่ได้แบบว่าเหมือนพยายามหานึกออกปะแต่คุณอาจจะเจอนะมันมีไพ่2ถ้วยค่ะ คุณอาจจะเจอ partner หุ้นส่วนที่ดี คนที่เข้ามาเป็นทีมเวิร์กในการช่วยเหลือทำงานก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรัก คุณก็จะเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล คุณทำให้การงานของคุณราบรื่นก็ได้ มีไพ่เด็กถือไม้เป็นไพ่ของการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ เหมือนกับไพ่ประสบการณ์ที่ดีเลย แปลว่าช่วงนี้นะคะ 16-31 มีนาคม ถ้าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ จะเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามา แล้วก็จะมีทีมเวิร์ก มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล มี partner หุ้นส่วนอะไรที่ดีด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องความรักบอกเลยว่าคุณไม่ได้ขวนขวายอะไรเลยนะ แต่ว่าอยู่ๆคุณจะได้เจอจากเขาเรียกนะชีวิตประจำวันคุณนั่นแหละ คือจะเจอจากการงาน การเดินทาง การหาเงิน เพื่อนฝูงแนะนำใดๆก็ตามทำให้คุณได้เจอคนคนนี้ และมันเป็น2ถ้วยค่ะ แปลว่ามีโอกาสว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ จะเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบชุ่มชื่นหัวใจได้เลยนะ เพราะเป็นประสบการณ์ที่ดี ไม่รู้จะพูดอะไรที่ไม่ดีแล้วเนอะ เพราะว่ามันดีหมดเลยนะ แล้วไพ่ Temperance ออกมาบอกว่าคุณอาจจะเจอจากการเดินทาง การวุ่นวายในเรื่องการงานของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ อย่างที่บอกว่า energy มันเป็นได้หลากหลาย อาจจะเป็นคนที่แบบโตกว่าก็ได้ เด็กกว่าก็ได้ อายุเท่ากันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเจอลองดูค่ะว่าช่วงนี้คุณจะได้เจอใครนะ ถ้าเกิดใครเจอแล้วก็มาบอกกันได้นะ จะยินดีด้วยมากๆนะคะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ ให้กับคนโสดนะ มาคนโสด พลังงานความรักในช่วง 16-31 มีนาคมเป็นยังไงบ้างคะธาตุน้ำคนโสด นี่เลย rejection ค่ะ ขอให้คุณนะ ลืมเรื่องเก่าๆไปเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นเขาเรียกนะไม้ขีดไฟที่มันแบบดับมอดไปแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีการจุดติดขึ้นมาใหม่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นไม้ขีดเล่มใหม่เห็นปะเปิ้ลคิดว่านะจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เจอใหม่ๆมากกว่า เป็นประสบการณ์ใหม่ เป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้คุณได้เจอที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผ่านแบบความผิดหวังมา แล้วก็อาจจะโสดมานานอะไรอย่างงี้ก็ได้เว้นช่วงไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่ๆช่วงนี้ค่ะจะทำให้คุณรู้สึกกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเป็นไพ่ของการจุดไม้ขีดติดขึ้นมานะ คุณอาจจะได้เจอสิ่งดีๆในช่วงนี้ก็ยินดีด้วยมากๆเปิ้ลคิดว่าดีมากนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสด ขอให้คุณได้เจอเนื้อคู่เจอคนที่ดีสักทีก็แล้วกันนะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมากค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคือสถานะมันก็คือโสดเลยเนาะ แต่ว่าเรามีคนคุยมีคู่กรณีอาจจะเพิ่งคุยกัน หรือว่าคุยกันมานานละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันสักทีว่าจะเป็นอะไรกัน มาดูค่ะว่าช่วง 16-31 มีนาคมนี้เนาะ ความสัมพันธ์ของคุณจะคืบหน้าไหม จะพัฒนาไหม หรือว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง 5 ใบ คนธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน มาค่ะ 5 ใบ คือใครไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ไหนสามารถดูทั้ง 3 สถานะประกอบกันได้เนอะแล้วก็ดูว่าเราตรงกับอันไหนเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเองนะ อันนี้ Queen ถือเหรียญค่ะ เมื่อกี้คนโสด King ถือเหรียญนะ นี่ Queen ถือเหรียญนะ 3 เหรียญ เหรียญเยอะจริงๆ คนธาตุน้ำรอบนี้ อัศวินถือถ้วย โอเค เนี่ยเหรียญอีกละ 7 เหรียญ เหรียญเยอะจริงๆ The Moon ใต้สำรับเป็น2ไม้ค่ะ รอคอยความสัมพันธ์ รอคอยการพัฒนาอยู่หรือเปล่า คือต้องบอกงี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็ยังนิ่งๆอยู่ คือมันเป็นไพ่ของการที่เนิบๆหมดเลยเห็นไหม อัศวินถือถ้วยก็นิ่งๆเนาะ มาก็แบบว่าเดินช้าๆ มีไพ่เหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคงช้าๆ แล้วมีไพ่ The Moon ค่ะ เป็นไพ่ของความที่มันยังขมุกขมัว ยังคลุมเครือ ยังคลุมเครือ ยังแบบไม่สว่าง ยังมืดอยู่อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราก็ยังมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ คือตัวคุณเองอาจจะยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ หรือว่าคุณก็รู้สึกว่าเขายังไม่ได้แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ของเราสองคนยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจน มันยังเหมือนแบบคลุมเครือคลุมเครืออยู่ เพราะฉะนั้นเท่าที่เปิ้ลเห็นนะ คือสถานการณ์ช่วงเนี้ย คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อาจจะยังไม่ได้พัฒนา แต่ถามว่าไปเรื่อยๆไหม มันยังไปเรื่อยๆอยู่นะ คุณอาจจะวิตกกังวลมากเกินไปเองก็ได้ค่ะ เหมือนกับเรามานั่งคิดทบทวนว่า เราก็รู้จักกันมาหลายเดือนนู่นนี่นั่นแล้วทำไมมันถึงไม่พัฒนาสักที แล้วมันนอยเองก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์ของคุณด้วย ภายนอกคุณอาจจะนิ่งๆนะ แต่พอ The Moon ขึ้นมา เรามีความนอย มีความน้อยใจ มีความแบบไม่แน่ใจ มีความหวาดระแวงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้ดี คือถ้าถามว่าความรักเนี้ยมันยังไปต่อได้ไหม ก็ต้องบอกว่าไปต่อได้ แต่ว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์ บางทีเราเหมือนแบบคิดเยอะเกินไปอะ ไพ่ The Moon เป็นไพ่ของการที่เราคิดมากเกินไป มากเกินจริงไป เพราะฉะนั้นให้เราหาร2ไปเลยนะ คือบางทีคิดเกินไปเยอะ ให้เราคิดว่าประสบการณ์ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม เราได้เจอคนคนนี้แล้วมันทำให้เรามีความสุขหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองคิดทบทวนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดความรักนี้มันไม่ได้ toxic นะ มันยังไปต่อได้ และมันก็แค่ว่ายังไม่ได้พัฒนามีสถานภาพที่ชัดเจน แต่มันก็มีความสุขดี คุณสามารถไปต่อได้นะ ต้องบอกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบ มันดู toxic อะ มันดูไม่โอเค มันดูเหมือนแบบเขาก็ยังแบบคุยกับเราเหมือนเป็นเพื่อน ยังงงๆ ยังไม่ได้พิเศษอะไรแบบ ไม่แน่ใจว่าเขาคุยกับคนอื่นไหมอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องพูดคุยนะ มีไพ่3เหรียญเป็นไพ่ของการพูดคุยกัน คือมันไม่ได้เห็นว่าคุณเลิกคุยกันนะ มันยังมีการพูดคุยกันอยู่ แต่ว่ามันคุยกันแบบเพื่อน แบบพิเศษมากกว่าเพื่อน เหมือนเป็นกิ๊ก เหมือนอาจจะเป็นเพื่อนสนิท แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแฟนอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าคุณนอยคุณไม่สบายใจ อยากให้คุณพูดนะ คือไม่ใช่เก็บไปคิดเองอะ นึกออกปะ บางทีเราไม่กล้าพูด กลัวเขาหาว่าเราแบบจะยังไงนู่นนี่นั่น แล้วก็เก็บมานอยเอง อันที่หนึ่งคือ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียเวลาละ คุณให้คุณถาม เพื่อความชัดเจน อะ เป็นไปได้ แต่ว่าเปิ้ลไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถตอบให้คุณได้หรือเปล่านะ อันที่สองคือ ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าถามไปแล้วจะไม่แน่ใจ คุณก็ต้องลดความคิดเยอะคิดมากของคุณเอง เพื่อที่คุณจะไม่นอยนะ แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ คือมันดูเหมือนแบบความสัมพันธ์มันดูแบบยังมีระยะ มันยังไม่ได้แบบใกล้ชิดสนิทสนมแนบแน่นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันยังไปได้เรื่อยๆ อะ บอกแบบนี้ก็แล้วกัน ก็เป็นกำลังใจให้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ 1 ใบ ให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง Control ไพ่ Control เป็นไพ่ของการอยากควบคุมนะ เพราะฉะนั้นบางทีมันเหมือนความคิดเยอะคิดมากของคุณอะ มันคือการที่คุณอะอยากจะชัดเจน อยากจะควบคุมความสัมพันธ์ อยากจะให้มันเดินหน้า อะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าให้เราดูดีๆค่ะว่ามันจะทำให้คุณทุกข์เนอะ คนรักกันน่ะมันต้องให้อิสระแก่กัน มันไม่ใช่ว่าเราอยากให้เขาทำในแบบที่เราต้องการ แต่ว่าความรักที่แท้จริงมันคือการที่เราอยากเห็นเขามีความสุข แล้วเราก็มีความสุขพร้อมๆกันด้วย การที่คุณ control เขาแล้วเขาไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ คุณก็ทุกข์ เขาก็ทุกข์ นึกออกปะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันมีปัญหาและไม่โอเค แล้วก็มีระยะห่างได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณมีความไว้วางใจกัน เชื่อใจกัน ให้อิสระแก่กัน ถือว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาเป็นสิ่งดีๆอ่ะ ทำให้คุณได้เรียนรู้ ได้รู้จักคนดีๆ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่ แค่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ถึงเวลาพัฒนา ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไป มันก็จะดี มันก็จะไม่ใช่การควบคุม นึกออกปะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการควบคุม ให้เขาเป็นไปในทิศทางเดียวกับคุณ คุณจะควบคุมเขาไม่ได้ เพราะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะให้คุณ control ได้ แล้วคุณก็จะมีความนอย ความรู้สึกว่าแบบ กังวลมากนะ The Moon ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ของความวิตกกังวลมากเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ว่า ให้เราทำตามที่เพื่อนบอกละกันที่หนึ่งคือ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน อยากจะหาความชัดเจน ลองพูดคุยกับเขาแบบตรงไปตรงมา แต่ว่าคุณต้องยอมรับผลนะว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะ แต่ถ้าคุณไม่พร้อม สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือคุณต้องลดความคาดหวังหรือว่าลดความนอยของคุณลงนะ แล้วปล่อยให้เขาอิสระ แล้วก็คิดถึงข้อดีของการที่ได้คบกับคนคนนี้ว่าข้อดีคืออะไร แล้วคุณก็จะไปต่อได้ คุณก็จะทุกข์น้อยลง แล้วคุณก็จะ control เขาน้อยลง แล้วคุณก็จะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ ต่อมาคนมีคู่บ้าง ความสัมพันธ์ชัดเจนของช่องเปิ้ลเนี่ยคือเป็นแฟนกันนะ ยังไม่ต้องแต่งงานก็ได้นะ เป็นแฟนกันคือคนอื่นรู้ว่าคุณมีแฟนแล้วแฟนของคุณก็คือคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเหมือนมีคนรับรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือจะแต่งงานแล้วก็ได้ก็คืออันนั้นก็คือชัดเจนไปเลยเนาะว่าแบบเป็นมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะมาสถานการณ์ช่วง 16-31 มีนาคม 65 ความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง 5 ใบค่ะมา ควีนถือดาบ โอเค มีอุปสรรคปัญหาให้โชว์เนอะแบบต้องตัดสินใจ Devil ว้าว หนึ่งไม้ อัศวินถือดาบ The Sun ว้าว แล้วก็ใต้สำรับ King ถือเหรียญอะต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่นะพอเป็น King ถือเหรียญมันคิดว่า มันยังมั่นคงดีอยู่แต่ว่ามันยังไปเนิบๆอยู่ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาต้องตัดสินใจอะพูดในเคสของคนที่มีอุปสรรคปัญหาก่อนในเรื่องรักสามเศร้าก่อนมันมีไพ่ Devil ขึ้นมามันจะมีเรื่องความหึงหวงเรื่องแบบมือที่3แบบนี้ก็ได้นะคือไม่ได้บอกว่าทุกเคสต้องมีมือที่3นะแต่อาจจะเป็นความระแวงหึงหวงนู่นนี่นั่นกันไปเองก็ได้แล้วเราก็รู้สึกเนี่ยทั้งควีนถือดาบแล้วก็ทั้ง Devil เป็นไพ่ของความหึงหวงเนอะอาจจะไม่ได้มีบุคคลเข้ามานะแต่ว่ามันเป็นความหึงหวงและทะเลาะเบาะแว้งกันเองคือความไม่ไว้ใจเนื่องจากว่าอาจจะเคยมีประเด็นมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้ความมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็ได้ของคู่หรือของเราก็ได้นะมันจะมี issue ของความหึงหวงเกิดขึ้นค่ะแต่ว่าขอให้คุณพูดคุยกันดีๆนะความสัมพันธ์ของคุณสามารถพูดคุยตกลงและหาทางออกร่วมกันได้ใครทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วจากการที่หึงหวงมันจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่เพราะคุณไม่ได้อยากจะเลิกกันคุณยังผูกพันยังรักกันยังแบบยังลุ่มหลงกันอยู่นึกออกปะก็ถือว่าการทะเลาะกันของคุณนะมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณสองคนน่ะเรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้น ไว้ใจกันมากขึ้นแต่ถ้าใครยังไม่ทะเลาะกันให้ระวังประเด็นเรื่องความหึงหวงนะว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีเสน่ห์หรือคู่ของคุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆก็ได้ทำให้มันอาจจะแบบมีคนเข้ามาหรือว่าทำให้เรารู้สึกมีความหวาดระแวงในเรื่องความหึงหวงได้แต่ต้องบอกว่าพอใต้สำรับเป็นคิงถือเหรียญน่ะมันคือความสัมพันธ์ของคุณสองคนอ่ะมันยังมีความมั่นคงอยู่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องหวาดระแวงนะคะในเรื่องใดๆก็ตามส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาก็ต้องบอกว่าใครที่มีลูกมีบุตรเราอาจจะไปทุ่มเท ดูแลลูกนะจนไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่ของแบบเป็นไพ่ถ้วยเนอะคือความสัมพันธ์เหมือนต้องการสร้างความมั่นคงไปเอาเวลาไป spend เอาเวลาไป spend ดูลูกซะมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของกันและกันมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้สวีทหวานเราอาจจะต้อง balance นิดนึงนะว่า ทุ่มเทให้ลูกก็ต้องมาแบบดูแลคู่ของเราด้วยนะเพื่อให้ความรักมันแบบ ไม่แห้งเหี่ยวอะเพราะว่าพลังงานมันไม่มีไพ่ถ้วยทั้งที่จริงๆคุณเป็นคนธาตุน้ำนึกออกปะคือมันจะต้องมีความชุ่มชื่นมีความโรแมนติกอะไรบ้างแต่ว่าอันเนี้ยคือไม่มีเลยเนิบๆเหมือนแบบทำงานหาเงินดูแลลูกแก้ปัญหาอะไรอย่างงี้ไปเนอะถ้าแนะนำก็คือเอาเวลาไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกการทำงานหรือว่าแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณอะแบ่งเอาเวลามาดูแลครอบครัวดูแลแบบแฟนดูแลแบบ เขาเรียกนะรดน้ำให้ต้นรักของคุณชุ่มชื่นบ้างเพราะว่าเราเป็นคนธาตุน้ำเนอะ เราจะสามารถดำเนินชีวิตไปก็คือต้องมีความรักที่ชุ่มชื่นด้วยสำหรับคนธาตุน้ำนะคะโอเคแต่โดยรวมไม่คิดว่าไม่ได้มีอะไรมากมันจะหาทางออกได้ก็แล้วกันสำหรับคนธาตุน้ำนะต่อมา Love Story Oracle ค่ะ ออกมาแล้ว ไพ่ขึ้นมาบอกว่า healing เป็นช่วงเวลาของการเยียวยารักษาแผลใจถึงบอกว่าถ้าคุณมีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องความหึงหวงใดๆก็ตามนะหันกลับมาพูดคุยกันค่ะมันจะเป็นการเยียวยาแล้วคุณจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใครยังไม่ได้มีปัญหาก็พยายามรักษาแผลใจกันไว้เนอะก็คืออย่างที่บอกอะว่าความรักของคุณอะคนธาตุน้ำคุณต้องมีความแบบเหมือนมีการรดน้ำให้มันชุ่มชื่นหัวใจคุณต้องหล่อเลี้ยงด้วยความสวีทหวานความโรแมนติกบ้างอะไรแบบนี้เนอะเพราะฉะนั้นอาจจะจำเป็นจะต้องมีการแบบ สร้างสรรค์อะโดยการที่แบบอาจจะเดทกันก็ได้หรือทำอะไรเหมือนแบบเซอร์ไพรส์มีการแบบว่ามุ้งมิ้งกันบ้างเพื่อเป็นการต่อยอดเขาเรียกนะต่อลมหายใจเหรอแล้วก็เติมเต็มความรักของคุณให้มันมีความชุ่มชื่นแช่มชื่นแล้วก็แบบ refresh กันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แบบแห้งๆอะนึกออกปะคือความรักของคุณมันดูแห้งๆตอนนี้เนาะเราจำเป็นจะต้องแบบเติมความหวานเติมความชุ่มชื่นให้กับหัวใจของคู่และก็ตัวเราเองแล้วมันจะทำให้ความรักของคุณไปต่อได้อย่างมีความสุขอะประมาณนี้นะคะสำหรับคนธาตุน้ำค่ะจบไปแล้วค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณให้เปิ้ลฟังได้เปิ้ลชอบฟังมากนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่ต้นเดือนเมษายนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ